สวัสดีครับผมวันนี้นะเรามาติดประตูรีโมทเหมือนเดิมครับ ของ BSM อิตาลีนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไทยอิตาลี
มันยอดมาก
ตอนนี้ช่างกำลัง วางเพจ
ต้องแท็กนะ Facebook อะเพราะว่าได้เล่น Facebook มา3 เดือนละ
วางเพจเรียบร้อยครับก็ จับระดับน้ำเรียบร้อยครับ ก็ ต้องเป๊ะไปก่อนนะ นี่ครับ ช่าง จับตัวฐานให้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรากำลังเชื่อม จะเชื่อม
ความมั่นคง
เพื่อความมั่นคงนะฮะอีกทีหนึ่ง
ความมั่นคง
ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเชื่อมรางอยู่นะครับ แล้วก็สับเฟือง เพื่อความ อะไรล่ะสมดุล
ให้เขี้ยวมันขบกันครับ
ให้มันครบกันเวลา ครบเฟืองจะได้ไม่สะดุดนะ แล้วก็ใช้ระดับน้ำวัดอีกทีหนึ่ง เพื่อความแน่นอนครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมไป คือการติดตั้งเราต้องมาตรฐานหน่อยครับ
นี่แต้มเลยนะครับยังไม่ตายเดี๋ยวตาย
ตอนนี้เราทำการเชื่อมเรียบร้อยแล้วก็เก็บสีให้เรียบร้อยนะ สีเขาเป็นสีแดงๆนิดหน่อย
แดงๆ
อันนี้ติดตั้งมอเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะมี ตัวสั่งผ่านมือถือครับ ในทดสอบ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับคือ การเก็บสีเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เสาจะเห็นว่ามันเป็นตัว L นี้ เราย้ายปกติเนี่ยมันจะขวางรางเฟืองนะตรงนี้ ขวางรางเฟืองเราตัดออกแล้วก็ ย้ายจัดการย้าย มาแนวนี้นะครับแล้วก็อุดรูเดิม เพื่อกันน้ำเข้าครับ รูเดิมให้ลูกค้าเรียบร้อย แล้วเก็บสีอยู่นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ตาม เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับประตูรีโมท เราติดตั้งเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดให้เจ้าของบ้านนะครับ เพื่อความเรียบร้อยนะ
ไม่มีใครเห็นหน้าจริงนะ